ไปดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ก็เตือนภัย
ค่ะ
น้องเฟรนช์ฟรายต้องดูไว้เป็นแม่ครัวไหม
อืม อา เป็นแม่ครัว
เป็นแม่ครัว
ชอบทำอาหาร
เออใครทำอาหารเป็นแม่บ้านต้องดูไว้นะครับเตือนภัยหน่อยครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีคลิปหนึ่งที่เผยแพร่ในโลกออนไลน์แล้วก็เตือนภัยเรื่องของเตาแม่เหล็กไฟฟ้าคือใช้งานอยู่เจ้าของบอกว่าเอาไปตุ๋นไข่เนี่ยไม่กี่นาทีครับปรากฏว่าเตามันระเบิดครับเจ้าของคลิปได้อัดคลิปนี้นะครับลงใน
ค่ะ ค่ะ
Application TikTok ครับแล้วก็จะเห็นสภาพของเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยระเบิดโดยในคลิปนี้เนี่ยเขาบอกว่าเตือนแม่บ้านหลายๆคนใครที่คิดจะซื้อเตาแม่เหล็กไฟฟ้าต้องดูให้ดีมีคนเตือนหลายคนว่าอย่าซื้อแต่เมื่อซื้อมาครับสำหรับท่านนี้นะครับเขาซื้อมาไม่ถึงเดือนปรากฏว่าตั้งเตาตุ๋นไข่ทิ้งไว้ไม่ถึงห้านาทีครับได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นแล้วก็พบว่ากระจกหน้าเตาเนี่ยมันแตกก็ตกใจฮะไม่คิดว่าเพิ่งจะเปิดใช้ไม่ถึงห้านาทีแล้วก็เพิ่งจะซื้อมาใหม่ๆด้วยไม่ถึงเดือนจะมาระเบิดแตกขนาดนี้นะฮะก็ตั้งสติแล้วก็รีบถอดปลั๊กออกก่อนนะครับทีนี้เนี่ยจากคลิปนี้ก็มีการคาดการณ์วิเคราะห์แล้วก็แล้วก็สันนิษฐานกันว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับนักวิชาการเนี่ยให้ข้อมูลไว้แบบนี้คุณผู้ชมครับบอกว่าปกติแล้วเนี่ยเตาไฟฟ้าในคลิปเป็นเตาที่ใช้สนามแม่เหล็กเหนี่ยวนำไฟฟ้าให้หม้อเนี่ยมีความร้อนนะครับไม่ใช่เตาที่ใช้ขดลวดหรือมีความร้อนในตัวเองหม้อที่ใช้จะต้องเป็นแบบเฉพาะถ้าหากว่าใช้หม้อที่บางเกินไปกระแสไฟฟ้าอาจทำให้หม้อเนี่ยร้อนเกินกว่าอุณหภูมิที่กำหนดเอาไว้นะครับแล้วก็อาจจะส่งผลทำให้ผิวหน้าเตาที่เป็นกระจกเนี่ยนะครับมีปัญหาได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือเมื่อพอมันเจอกับความร้อนที่มันสูงอาจจะทำให้ผิวหน้าเตาที่เป็นกระจกเนี่ยแตกได้หรืออาจจะเป็นดีเฟกต์อันนี้ต้องไปดูในในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าข้อบกพร่องของเตานี้เกิดจากอะไรหนึ่งกระบวนการการผลิตหรือเปล่า
ค่ะ
นะฮะเอามาใช้ตั้งไฟไม่ถึงห้านาทีซื้อมาไม่ถึงหนึ่งเดือนก็มีปัญหาอ้าวถ้าหากว่าเป็นดีเฟกต์จากกระบวนการผลิตก็ส่วนหนึ่ง
อืม ถูกต้อง
ทางเจ้าของแบรนด์ทางบริษัทก็ต้องรับผิดชอบก็ต้องว่ากันไปแต่ถ้าหากว่าผิดที่กระบวนการใช้
ค่ะ ค่ะ
วิธีการใช้ที่ต้องเตือนภัยกันต้องระมัดระวังนะครับทีนี้มีวิธีการเลือกเตาแม่เหล็กไฟฟ้าครับคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกว่าเราต้องเลือกดูข้อมูลแล้วสินค้าผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยเราต้องดูข้อมูลให้ดีนะครับว่าวิธีการเลือกซื้อของที่ดีมีคุณภาพมีประสิทธิภาพมันต้องเป็นอย่างไรวิธีการเลือกเตาแม่เหล็กไฟฟ้าครับหนึ่งต้องเลือกที่ใช้ได้กับเครื่องครัวหลายๆแบบครับเวลาที่ซื้อดูให้ดีว่าเตาชนิดนั้นเนี่ยเขาบอกรายละเอียดคุณสมบัติไว้อย่างไรต้องดูดีๆว่ามีสัญลักษณ์เป็นวงกลมคล้ายขวดลวดอขดลวดหรือไม่ครับเพราะว่าสัญลักษณ์นี้จะหมายถึงเป็นเครื่องครัวที่ใช้กับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าได้คืออุปกรณ์
ค่ะ
จะกระทะจะหม้อจะ
อืม
ต่างๆนานาต้องตรวจสอบให้ดีครับสองสามารถปรับความร้อนได้สามารถทำอาหารได้หลายเมนูและถ้าหากว่าเป็นเมนูภาษาไทยก็ดี
ค่ะ
ถ้าหากว่าใคร ไปซื้อมาเป็นของแบรนด์นอกหน่อย
ค่ะ
คู่มือมีแต่ภาษาอังกฤษ
อืม
ถ้าหากว่าเราไม่คล่องเนี่ย
ค่ะ
อาจจะมีปัญหาได้นะครับถ้าหากว่าเป็นเมนูภาษาไทยและเราศึกษาให้ดีก็เป็นประโยชน์มากทีเดียวฮะ
อืม
สาม เลือกเตาที่สามารถตั้งเวลาการทำอาหารได้ครับและสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องนานอันนี้ก็สำคัญ
ค่ะ
พอมันยิ่งนานความร้อนมันยิ่งสะสมก็มีปัญหาได้ถ้าหากว่าใช้ได้ในระยะเวลาไม่นานนี่กลายเป็นปัญหานะครับสี่เลือกที่มีระบบความปลอดภัยที่ดีครับอย่างเช่นพื้นผิวเตาที่ทนความร้อนมีระบบตัดการทำงานอัตโนมัติเมื่อไม่มีภาชนะวางอยู่บนเตาคือตัดการทำงานไปเลย
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายครับห้าแนะนำว่าเลือกที่มีการรับประกันสินค้าอย่างน้อยหนึ่งปีเผื่อสินค้ามีปัญหาจะได้แก้ไขได้อย่างทันท่วงทีนะครับนี่ฮะก็ สี่ห้า ข้อที่ก่อนจะซื้อสินค้าจริงๆก็ไม่ใช่แค่เตา
ค่ะ
แม่เหล็กไฟฟ้านะแทบจะทุกอย่างนะฮะก็ต้องตรวจสอบให้ดีคุณสมบัติในการใช้งานและที่สำคัญเนี่ยมันเหมาะกับการใช้งานของเราหรือเปล่าด้วยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะช่วงนี้หลายคนอยู่บ้านนะคะ ก็ทำอาหารเป็นหลักอาจจะต้องระมัดระวัง แล้วก็เอาวิธีที่พี่เอกแนะนำเนี่ย ไปเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมเอามาใช้ในครัวเรือน
อืม
ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดหนึ่ง
นะคะ ค่ะ
เลือกยี่ห้อที่มีการใช้งานกันเยอะหน่อย
อืม
ครับ
เพราะว่ายี่ห้อเหล่านั้นเนี่ยถ้ามีปัญหาเนี่ยเขารับประกันอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
แต่ว่าการเลือกซื้อบนออนไลน์ต่างๆนะฮะถ้าเลือกซื้อกับแหล่งที่คุณเชื่อถือได้นะ
อืม ค่ะ
ครับ
ปัญหาแบบนี้มันจะหมดไป
อืม
แต่ถ้าเลือกซื้อแบบว่าเอาราคาถูกเข้าว่าให้มีใช้เข้าไว้
ค่ะ
แบบนั้นอาจจะมีปัญหาตามมา
อืม
แบบนี้ฮะสูญเงินเปล่าๆนะครับ
ค่ะ